ตอนนี้ก็คือตัวมาตรฐานที่3นะครับสัมฤทธิผลการบริหารและการจัดการศึกษานะครับตัวบ่งชี้ที่6ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมีความพึงพอใจในการบริหารและการจัดการศึกษารวมทั้งการให้บริการ นะครับ ซึ่ง ในหัวข้อนี้นะครับตัวบ่งชี้ที่6เนี่ย เราจะ มีประเด็นการพิจารณาก็คือผลการประเมินความพึงพอใจ ในการบริหารและการจัดการศึกษา รวมทั้งการให้บริการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตามกระบวนการบริหารงานและการจัดการศึกษา รวมทั้งการให้บริการ ของสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาโดยใช้แบบสอบถามเพื่อประเมินความพึงพอใจ ตามภารกิจหลัก4ด้านและครอบคลุมทุกภารกิจของกลุ่มและหน่วย นะครับ ในตัวบ่งชี้นี้นะครับ ทาง มาตรฐานเราได้มีการ สร้างแบบสอบถามความพึงพอใจ ในการบริหาร และการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่นะครับโดยแบ่งเป็น4ด้าน นะครับก็คือด้านวิชาการด้านงบประมาณ ด้านบุคลากรแล้วก็ด้านบริหารทั่วไป นะครับ ซึ่งแต่ละเขตก็จะต้องให้ คนที่มารับบริการนั้นตอบแบบสอบถาม ซึ่งเมื่อที่ผ่านมานั้น เราได้ แยก เก็บ ออกเป็น แต่ละด้านทั้ง4ด้าน ก็จะมีข้อ คำถามกลับมาว่าถ้าเขาตอบ4ด้านเขาต้องลงทะเบียนถึง4ครั้ง นะครับ ในปีการศึกษา 2566 นั้นแบบเก็บของเราเนี่ย เราสามารถที่จะลงทะเบียนครั้งเดียว ท่านสามารถจะตอบได้1ด้านก็ได้2ด้านก็ได้หรือ3ด้านก็ได้หรือ4ด้านก็ได้ นะครับเราก็จะทำตรงนั้น แล้วในการประเด็นในการพิจารณา ในการบริหารนะครับ เราจะพิจารณาว่าถ้ามีความพึงพอใจ90%ขึ้นไปจะได้ระดับคุณภาพ5เราต้องพิจารณาว่า ทุกด้านนะครับ90ขึ้นไปนะครับก็คือด้านวิชาการ90ด้านงบประมาณ90ด้านบุคลากร90แล้วก็ด้านบริหารทั่วไป90ความหมายก็คือว่าในการพิจารณาในการได้ระดับความพึงพอใจ5 4 3 2 1นั้นให้ดูค่า ด้านที่ต่ำที่สุดของแต่ละด้าน ยกตัวอย่างว่า ถ้าท่านบอกว่าท่านมีด้านวิชาการเป็นเลิศได้ 95 แล้วตัวด้านงบประมาณด้านบุคลากรด้านบริหารทั่วไปตก มันคงจะไม่ได้ 5 เพราะฉะนั้น เราก็คำนึงถึงในการจัดการ เพราะฉะนั้นในเกณฑ์การพิจารณาความพึงพอใจนั้น ให้พิจารณาว่าทั้ง 4 ด้านเนี่ย ถ้าด้านไหนต่ำเราก็ต้องตัดระดับคุณภาพ ตรงนั้น นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของ ในการใช้เรื่องของแบบสอบถาม แล้ว เราในแบบเก็บของเราเนี่ย จะต้องสรุปผลให้ท่านเป็นระยะระยะ เพราะว่าในแบบ เก็บความพึงพอใจตัวเนี้ย เราต้องการเอามาช่วยงานในการบริหารเขต ว่าในขณะนี้ด้านวิชาการของเขตเราเนี่ยมีความพึง